ผู้นำยูเครนหมายมั่นปั้นมือนะคะที่จะใช้เวทีประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นใบเบิกทางไปสู่การยอมรับแผนยุติสงครามที่ยูเครนเสนอและเรียกเสียงสนับสนุนจากนานาชาติซึ่งการประชุมตลอด 2 วันที่ผ่านมาแม้จะพูดไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะแต่อย่างน้อยก็ปูทางไปสู่การหารือในครั้งต่อไปค่ะ ความสำเร็จแรกนะคะหนีไม่พ้นจำนวนและรายชื่อของผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ค่ะซึ่งมาจากมากกว่า 90 ประเทศทั่วโลกโดยในจำนวนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเป็นระดับผู้นำประเทศนะคะและไม่ใช่แค่ประเทศที่เป็นพันธมิตรสนับสนุนยูเครนในซีกโลกตะวันตกเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงประเทศกำลังพัฒนาหรือว่า Global South ที่ยูเครนต้องการดึงเข้ามาเป็นพวกประเทศที่มีท่าทีเป็นกลางและชาติที่เป็นมิตรกับรัสเซียไม่ว่าจะเป็นตุรกีฮังการีอินเดียและซาอุดิอาระเบียค่ะแม้ว่าประเทศที่ยูเครนอยากจะให้
Invite the President of Ukraine,
เข้าร่วมการประชุมมากที่สุดอย่างจีนจะปฏิเสธเข้าร่วมการหารือก็ตามขณะที่ความสำเร็จในการผลักดันร่างแถลงการใน
Volodymyr Zelensky.
The very idea of war
การประชุม ครั้งนี้พอจะชี้ให้เห็นได้นะคะว่าแม้ว่า
has already lost.
แต่ละประเทศ
Putin should switch from the language of
จะมีจุดยืนในสงครามที่แตกต่างกันออกไปแต่เกือบ
ultimatum to the language of the
ทั้งหมดมีข้อกังวลถึงผลกระทบไป
world majority, which wants a just
ในทิศทางเดียวกันค่ะ
peace.
หัวใจของการประชุมตามร่างแถลงการเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักๆค่ะประเด็นแรกคือความมั่นคงทางนิวเคลียร์ค่ะซึ่งที่ประชุมเขาเห็นชอบให้การใช้พลังงานนิวเคลียร์และโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยูเครนต้องได้รับการปกป้องให้ปลอดภัยภายใต้การควบคุมของยูเครนอย่างเต็มที่แต่คุณผู้ชมดูแผนที่ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียซึ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียในดินแดนที่รัสเซียเองยึดครองนะคะดังนั้นการที่รัสเซียจะยอมคืนพื้นที่ดังกล่าวให้กับยูเครนเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ขณะที่ประเด็นความมั่นคงทางอาหารค่ะเป็นโจทย์ใหญ่ตั้งแต่เกิดสงครามซึ่งแถลงการฉบับนี้ย้ำถึงความสำคัญนะคะของการผลิตแล้วก็ส่งออกอาหารของยูเครนต้องทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องปลอดภัยผ่านการเข้าถึงท่าเรือในทะเลดำแล้วก็ทะเลอาซอฟนะคะแต่ปัจจุบันค่ะจะเห็นว่าพื้นที่รอบทะเลอาซอฟเองอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนเชลยสงครามรวมถึงพลเรือนและเด็กๆชาวยูเครนกว่า 20,000 คนที่ถูกเกณฑ์ให้อพยพข้ามพรมแดนเข้าไปในรัสเซียอย่างผิดกฎหมายทั้งหมดต้องถูกส่งตัวกลับยูเครนค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมยังวิจารณ์การก่อสงครามของรัสเซียด้วยนะคะซึ่งทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบากและส่งผลกระทบให้เกิดวิกฤตทั่วโลกขณะที่ประเทศต่างๆย้ำถึงคำมั่นในการต่อต้านการใช้กำลังเพื่อทำลายบูรณภาพแห่งดินแดนหรือความเป็นอิสระทางการเมืองและหลักการอำนาจอธิปไตยของประเทศใดประเทศหนึ่งดังนั้นการประชุมในครั้งนี้จึงถือเป็นการเพิ่มพื้นที่การหารือระดับสูงเพื่อปูทางไปสู่สันติภาพในยูเครนที่ครอบคลุมทุกด้านยุติธรรมและยั่งยืนแต่การประชุมนี้จะช่วยหย่าศึกได้จริงหรือไม่ค่ะ ก่อนหน้าการประชุมสันติภาพเพียง1วันค่ะผู้นำรัสเซียโยนเงื่อนไขการยุติสงครามนะคะว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อยูเครนยกเลิกความพยายามในการเป็นสมาชิกนาโต้แล้วก็ต้องยอมยกดินแดนทั้ง 4 ภูมิภาคค่ะได้แก่ลูฮันส์นะคะโดเนสซาปอริเซียแล้วก็เคอร์ซอนซึ่งรัสเซียประกาศผนวกรวมเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ให้เป็นดินแดนของรัสเซียทั้งหมดทั้งที่พื้นที่บางส่วนยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของยูเครนและรัสเซียยังยึดมาไม่ได้นะคะโดยรัฐบาลยูเครนและสหรัฐอเมริกาพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเงื่อนไขของรัสเซียไม่ต่างอะไรกับการให้ยูเครนต้องยอมแพ้สงครามค่ะ
Каждый раз, когда Путин озвучивает мирные инициативы,
ด้านโฆษกรัฐบาลรัสเซียออกมาย้ำนะคะว่ายูเครนควรที่จะตอบสนองต่อข้อเรียก
когда предпринимаются попытки по выходу на политико-дипломатическое русло,
ร้องของผู้นำรัสเซียค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การ สู้รบในแนว
существуют определенные условия безумия.
หน้าซึ่งรัสเซีย กำลังได้เปรียบยูเครนนะคะ
Каждый раз они для Украины ухудшаются.
ขณะที่การเดินหน้าทำสงครามต่อมีแต่จะทำให้ชาวยูเครนต้องเจ็บปวดนอกจากนี้โฆษกยังระบุด้วยค่ะว่ารัสเซียอาจจะเปิดการเจรจากับยูเครนในอนาคตนะคะแต่ก็ต้องการการรับประกันว่าการเจรจาใดๆจะต้องเชื่อถือได้ถ้าคุยกันแล้วก็ต้องทำได้จริงค่ะขณะที่ทางฝั่งผู้นำยูเครนเองใช้โอกาสระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะประกาศพร้อมเจรจาสันติภาพกับรัสเซียทันทีถ้ารัสเซียถอนกำลัง
Нынешняя динамика положения дел на фронтах отчетливо нам демонстрирует.
Це дає
ออกจากยูเครนค่ะ
потужну підтримку.
ฟังการตอบโต้ระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนแล้วดูเหมือนว่าเงื่อนไขการเจรจาดูจะไปด้วยกันไม่ได้ค่ะแต่ถ้ามองในมุมบวกนี่ถือเป็นครั้งแรกนะคะในรอบหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีๆค่ะที่เราได้ยินคำว่าเจรจาสันติภาพออกมาจากปากของผู้นำทั้งสองประเทศค่ะแม้จะยังไม่รู้ว่าจะคุยกันได้เมื่อไหร่ก็ตามคุณเจชตาคุณพรวดีคะการประชุมครั้งที่2เนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็รัสเซียอาจจะได้รับเชิญมาเข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ